ภาพดำมึงรอแป๊บหนึ่งได้ไหมลูกค้ามึงดำก็ต้องรอนิดนึงไม่ใช่ดำแล้วไปเลยอย่างเงี้ยแล้วคนเงี้ยแล้วคน พูดอ่ะมันเสียกำลังใจไหม
เฮ้ยเฮ้ย
ผมไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ใครเปิด
ไม่รู้จะไปรู้มึงไรสักกู โอเคพร้อมแล้วคันนี้มาต้น
คันแรก
พร้อม
อ่ะโอเค
เชิญ
นี่โตโยต้าซูโรน่านะครับปี สองพัน
โอเค
หนึ่งจุดห้า จี แอล ไอ
อืม
ออโต้
อืม
ก็ถือว่าตัวท็อปแหละเพราะมันมีถุงลม
อ่ะ
นี้อ่ะ
รถมีโดนไหมเอางี้ก่อน
รถรถมีมีโดน
โดนตรงไหน
โดนข้างหน้า
อ่ะโดนข้างหน้ามาดูก่อน
แตะปลายฝากระโปรงนิดเดียว
โอ้โหสติ๊กเกอร์แม่งอยู่
นิดเดียวนิดเดียว
อ่ามีทำสีมานิดนึงอ่ะ
ไม่ไม่จริงจริงคานเดิมนะ
คันเดิมมีทำสีมา
แตะแตะข้างหน้า
ปีสองพัน
ปีสองพัน
ปีสองพันรถยี่สิบปีป้ายแดงตัวนี้เท่าไหร่
ครับ ป้ายแดงห้าแสนกว่า
ห้าแสนกว่าเกียร์ออโต้ขับติดขับได้น้องน้องสตาร์ทอิตาบาอัลเฟรโอเค thank you very much เออกูได้แค่นี้ภาษาอังกฤษโอเคก็สตาร์ทติดขับได้
อ่ะชื่อเดียวเดี๋ยวผม
เกียร์ออโต้
ออโต้
อ่ารถมีแต่หน้าอย่างเดียว
แต่หน้าอย่างเดียวห้องเครื่องเดิม
ท้าย ท้ายไม่มีหน้าร้านตัวนี้เท่าไหร่นะแสนเท่าไหร่
แสนเดียว
แสนเดียวติดแก๊สติดแก๊สแปลว่าเป็นเบนซิน
นะครับแอล พี ครับ
เฮ้ยท้ายสวยมาก
อ่ารถไม่โดนนะเนี่ย
รถไม่โดนรถไม่โดน เดิมเดิมท้ายเดิม
เดิมหมดเลย
ตะเข็บท้ายเดิม
ครับ
ติดหนี้อีกสามหมื่น
เนี่ยโอ้โหไม่เดี๋ยวเดี๋ยวลื้อให้ดูเลย
โอ้โหแม่งสวยจัดแม่งสวยแม่งสวยรถพร้อมใช้ปีสองพันยี่สิบป้ายแดงห้าแสนกว่าคนดูเท่าไหร่บอกด้วย โอเคพันหนึ่งภาพดำมึงรอแป๊บหนึ่งได้ไหมลูกค้ามึงดำก็ต้องรอนิดนึงไม่ใช่ดำแล้วไปเลยอย่างเงี้ยเงี้ยแล้ว แล้วคนพูดอ่ะมันเสียกำลังใจไหม
เฮ้ยเฮ้ย
บอกไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ใครเปิด
ไม่รู้จะไปรู้มึงไรสักกู <laughs> มันเป็นระบบมันเป็นระบบ
ระบบระบบออโต้
ระบบจิตสัมผัสครับลูกค้ากูเปิดเมื่อวานมาติดวันนี้
อ๋อเปิดไว้
ก็ใช่ไงแล้วไฟเพิ่งติดไงเออกูนึกรถผีสิงสัตว์เลยมึงเออกูก็กลัวเหลือเกินไม่มีหนักถือว่าตั้งขายได้เลยผมว่าปั่นๆนี่ทำโอเคเลยนะเก็บงานสักห้าพันนะเดี๋ยวว่าเผื่อแบบเปลี่ยนถ่ายนู่นนี่นั่นโซน่าติดขับได้นะครับในราคา ห้าหมื่นห้าพัน บาทกูเคยกำไรเขาที่ไหนล่ะแป๊บขาดทุนใช่ไหม โอเคขาดทุนไม่เป็นไรขาดทุน ห้าหมื่นห้าพัน บาทคุณนิตยานะครับนับหนึ่ง ห้าหมื่นห้าพัน บาทนับสองนิตยาราคาห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับนับ สามครับ ขายแล้วนะครับ